เยี่ยมครับ ผมชื่อคุณสมาน พานพุทธชื่อเล่นอ้วน
ครับผม
แต่ไม่อ้วนนะ
ยังไม่อ้วนนะโอเคตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับพื้นที่ที่เราอยู่
อยู่ที่แปลงนาอยู่ที่ ชัยนาท
ครับโอเคอันนี้ข้าวข้าวพันธุ์อะไรครับพี่เนี่ย
หันคา หอมปทุม
ว้าวรวงใหญ่ไหมเนี่ยพี่
ก็เอา เอาตามในรูปเนี่ย
อ่าจากสายตาเลยนะโอเค
นะครับ
ก็ได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ใหม่ของ เอฟ เอ็ม ซี แล้วเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
มันก็โอเคนะ
อืมดีไหม
ถ้าดีก็ดีแต่แต่จะให้ดีกว่านี้ จะต้องมาทดลองแปลงใหญ่ๆหน่อย <laughs> คือมันใบมันสวยอะ
อ่า ใบสวย
นะแต่ต้นมันจะแก่ง
ต้นแก่ง
ต้นแก่งหน่อย
ครับ ใบสวยต้นแก่งแล้วมันช่วยเรื่องผลผลิตยังไงพี่
เพราะว่ามันมีภูมิต้านทาน
อ๋อครับภูมิต้านทานนี้มันจะไปทำให้มันเป็นยังไง
เพราะว่าอย่างน้อยๆอะ คำว่าต้นแก่ง
ครับ
มันก็สามารถคือว่าพยุงต้นไม่ทราบเขาเรียกว่าไป
ต้นไม่ล้ม
ต้นไม่ล้ม
อ่าต้นไม่ล้มแล้วก็ผลผลิตก็ ปุ๋ยที่เราหว่านไปก็อาจจะได้ส่งผลมาถึงเมล็ดข้าวได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะ
อ่า อาจจะเออใช่ มันได้ข้าวได้ ครับ
นะครับ
เอาโดยรวมทั่วไปอ่ะมันอยู่ที่อยู่อยู่ที่การดูแลของเรา
อ่าโดยรวมทั่วไป ครับ
แล้วก็หาผลิตภัณฑ์
ครับ
มาใช้
ใช่ครับ
เสริมสร้าง
อ่า
มันก็จะมันก็เหมือนก็ก็เป็นภูมิคุ้มกัน
ใช่ครับ
มันก็ ปัญหาโรคก็มันก็จะน้อยหน่อย
ครับ ดูแล้วพอใจไหมพี่พึงพอใจไหม
โอเค
ถ้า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 ดูเรื่องประสิทธิภาพ
โอเคครับ
ครับสำหรับตัวพี่เองลองแล้วรู้สึกว่าเป็นยังไง
โอเค
โอเคนะ
ครับ
เยี่ยมไหม
เยี่ยมครับ
สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับเรามาทำความรู้จักกับ ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับ สารป้องกันกำจัดโรคพืชนะครับฟินเฟกนะครับ ฟินเฟกเป็นสารสองตัวบวกนะครับ มีไตรฟ็อกซีสโตบินบวกกับโปรปิเนปนะครับ ใช้ในไหนได้บ้างนะครับ วันนี้เรามาคุยกันที่การใช้ในนาข้าวนะครับ ในนาข้าวเนี่ยฟินเฟกสามารถใช้ป้องกันกำจัดโรคไหม้นะครับ แล้วก็โรคไหม้คอรวงในนาข้าวนะครับ อัตราการใช้ หนึ่ง ถุงนะครับ ซึ่งบรรจุอยู่ หนึ่งพัน กรัมหรือ หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ยนะครับ สามารถใช้ได้ แปด ไร่นะครับ ระยะ ข้าวที่เราแนะนำในการฉีดพ่นก็คือ ข้าวตั้งท้อง หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็ข้าวออกรวงตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก หนึ่ง ครั้งนะครับ ฟินเฟก หนึ่ง ถุง แปด ไร่นะครับ ข้าวไม่สบายป้องกันได้ด้วยฟินเฟกนะครับ